ที่พานโรยบนอัฐิเสร็จแล้วน้ำอบพรมด้วยน้ำอบอยู่ด้านหน้านะครับ และดึงดอกกุหลาบถือไว้หนึ่งดอกนะครับดึงไปเลยครับ ขอเชิญเลยครับ ทีละท่านนะครับ หยิบดอกไม้ที่พานโรยบนอัฐิเสร็จแล้วก็น้ำอบพรมด้วยนะครับ น้ำอบพรมเสร็จดึงดอกกุหลาบที่พานถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับ ส่วนท่านใดจะร่วมบริจาคทำบุญซื้อที่ให้ผู้วายชนก็ใส่ที่ขันได้เลยนะครับเหรียญก็ได้นะครับ หยิบดอกไม้ที่พานโรยบนอัฐินะครับเสร็จแล้วน้ำอบพรมหลังจากนั้นดึงดอกกุหลาบ ถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับเมื่อครบทุกคนนะครับ ผมนาวาเอกวิโรจน์นะครับจะกล่าวนำฝากอัฐิและอังคารของผู้วายชน เสร็จแล้วเราจะลอยฝั่งซ้ายมือนะครับ ดอกไม้วางน้ำอบพรมเสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบ ถือไว้หนึ่งดอกนะครับ ดึงไปเลยดึงดอกกุหลาบถือไว้นั่งรอเลยครับ ดอกไม้วางน้ำอบพรมเสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับเมื่อครบทุกคนนะครับผมนาวาเอกวิโรจน์ จะกล่าวนำฝากอัฐิและอังคารของท่านผู้วายชน เพื่อฝากไว้กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรเสร็จแล้วเราจะลอยฝั่งซ้ายมือนะครับ